สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ นี่ก็มาเมืองนะครับ นี่เป็นง่ามเวหานะครับมันเอาสีเขียวหลอกสีเขียวนะครับตัวนี้จะเป็นหลอกสีเขียว สองชุดนะครับ นี่กันนะครับ นี่ก็จะเป็น ง่ามอัคคีนะครับ ง่ามอัคคีหลอกสีแดงนะครับ ครับง่ามอัคคีนะครับ แบบไม่นะซ้ายของแขนสั่นขึ้นนะครับจับดีขึ้นนะครับบ่ยาว บ่เคียงนะครับ อันนี้ก็เป็นสี ง่ามอัคคีนะครับสี แดงดำนะครับอันนี้จะไปหมวกเล็กครับ หมวกเล็กสระบุรีนะครับ ครับหลอกสีแดงนะครับครบชุดเข้าชุดกันนะครับนี่หลอกสีแดงนะครับ ตัวนี้เพิ่นเอากระเป๋านำนะครับนี่กระเป๋าใส่ปลานะครับ กระเป๋าใส่ปลาแบบใสนะครับ ปลาเนาะปลาขางเฮานะครับ ของก็มีหน่อยนะครับ <laughs> สร้างเพิ่นเฮ็ด บ่ทันนะครับเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดให้นะครับ ครับนี่ก็แพ็คพวก ลูกปืนนะครับพวก ง่าม ต่างๆนะครับนี่ง่ามมาปั้นไว้หลายง่าม ใช่ละ ตัวยัดยางนะครับตัวยัดยางนี่ครับลูกปืนนะครับถุงละสิบบาทนะครับนี่ ว่าแถมให้ หาลูกสิบลูกบ่ได้ครับซื้อแพงแพงลูกปืนหมู่นี้น้อยๆนี่ นี่ ก็ บ่ได้บอกนะครับว่าจักมิลนะครับเพราะว่า บอกจักมิลไปบางคนมันก๊อปขายนะครับเขาหาทดลองซื้อมาใส่เองนะครับพวก พ่อค้าสายก๊อปนะครับ ผมก็ซื้อมาทดลองกว่าสิได้ก็ซื้อมาหลายโลอยู่ครับกว่าสิได้ขนาด พอดีนะครับ กับหนังสติ๊กนะครับ ก็ถุงละสิบบาทนะครับถุงละสิบบาทก็มีประมาณยี่สิบลูกนะครับ ประมาณยี่สิบลูกก็ เอาไปก็ใส่ได้อยู่ดอกสิบชุดนะครับ กับตัวยัดยางนะครับ ตัวยัดปืนใส่ยางนะครับ มีการ์ดซ้ายการ์ดขวานะครับการ์ดป้องกันมือนะครับ มีตัวใส่ใส่ยางครับ นี่ครับนี่จังสี่ก็ได้นะครับสั่ง ตัวนี้ก็เจ็ด เจ็ดสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับ ที่มีตัว รีวิวไปในเพจหนึ่งแล้วนะครับเพจเออ รีวิวไปในคลิปแรกนะครับคลิปที่แล้วนะครับนี่ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับดูด อันนี้ของแท้มันเป็นอย่างที่แล้วครับนี่ของราคาต่างกันอยู่ครับ เมืองของให้เป็นเป็นนะครับ จังซื้อเขานะครับบ่แม่นเห็นราคาถูกเรียนเรียนไต้เลยบ่แม่นนะครับ ให้มันได้คุณภาพนำนะครับ มันได้คุณภาพความสวยงามพร้อมนะครับ นี่ตอบโจทย์กับการใช้งานมั้งครับ กัดลายกึ่งลายอย่างงามนะครับ กัดลายกึ่งลายนะมี มีสายคล้องพร้อม ทางในเฮานี่สามารถใส่ลูกปืนไว้ได้นะครับ นี่ครับก็ฝากไว้นะแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมแพ็คของไปส่งนะครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่อุดหนุนนะครับ ของดีของคุณภาพนะครับ ยางก็ได้เกรดยางดีคือเก่าครับ มาตรฐานเดิมนะครับรอกก็ยางดีนะครับ สวัสดีครับ